ไม่มีคนวางแผนนะคนวางแผนจอดอยู่เลย
คุณตั้มคุณตั้ม <laughs>
ไม่มีแผนใช่ไหมเนี่ย
สามเจ็ดสามเจ็ด เปิดเปิดตรงนี้พังโงกเลย
บอลทราบ ตัวนะ
เดี๋ยว คันนี้ใครที่หนึ่งกระสุนใคร มายืนตรงนี้ค่ะยืนตรงนี้ก่อน
โอ้โห
แล้วขอรถเบาคันยังมานอนเปิดแถวๆนี้
เปิดแถวไหนอ่ะ
สี่แปดห้าเปิดกันเดียวก็พอแล้ว เมียแม่งก็ขี้นานนาน
<laughs>
เยี่ยวยังไม่ได้เยี่ยวสักทีเนี่ยเดินไปเดินมา
สามเจ็ดไปกับคุณตั้มได้ไหมน่ะ
เปิดไมค์จะดีให้ในเควีซี
พี่ต้าพี่ต้าไปกับคุณคุณโบได้มาตรงเนี้ยมางี้เลยมันจะมีไอ้ บ้านมันจะมีบ้านอยู่หลังนึงอะแอบแอบอยู่ไง มันจะยิงตรงนี้ได้ไง วัวทางโน้นวิ่งเปิดถึงโน่นแล้ว
ผมพี่ตั้มผมมองไม่เห็นแล้วนะไกลเกินแล้วขึ้นมา
สามสี่แปดห้าวิ่งมาเปิดเปิดใต้เนินได้ไหมครับ หาก้อนหินหลบอยู่เงี้ย
พี่ถอยมาตรงสามเจ็ดอะผมยิงได้
ซ้ำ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 
มองไม่เห็น
สวยงามมาก
ที่วิ่งคุณที่วิ่ง คุณอะไรเนี่ยมานี่มานี่ กลับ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 
คุณหนูเราจะอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย
เย็นครับเราใจเย็น
สองคันนั้นอยู่ตรงนั้นก่อนนะครับสองคันนั้นอยู่ตรงนั้น สองคันนี้
เราคุณแดงไปคุณแดงปลอดโปร่งจะตามไป
เดี๋ยวรอเดี๋ยววิ่งไปเปิดให้
ตรงนี้ รอรอ ใช่รออยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้คุณตั้มวิ่งมาเปิดให้ มันจะได้ยิงตรงนี้ได้ไง
หน้าคุณแดงไม่มีใครใช่ไหมจะจะไปตาม
ปะปะปะคุณหนูมามามา
โล่งหน้าคุณแดงก็เลยตาย รถติด
สองคันนี้สองคันนี้วิ่งตัดนี่เลยครับ ยึดเดินยึดเดิน คนแดงคนแดงย้ายคนแดงวิ่งมาตรงเนี้ย นอนเปิดข้างๆก้อนเขา
เอ๊ะมองไม่เห็นใครเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแดงเปิด มามามาคุณโอมา
มันอยู่ใต้เรือ เลย เอาโออีคันนี้ก่อนนะ โอ้โหแท้
หันหลังหันหลังหันหลัง
แดงแดงยึดตรงนี้เลยนี่ตามในตรงนี้ได้
ถอยมันเนี่ย
เฮ้ยเค เค วี สองลงมาข้างหลังโออีแล้ว
โอ้ไอเนี่ย เนี่ยสามสี่ ยิงมันได้ไหมครับ ยิงมันเนี่ยยิงมัน
อืม
<laughs> ขุดดิน
โอ้ยหายเอ้ย ทอนวิทยุตายทั้งสองคู่เลย
เอาสามสี่แปดห้าก่อนง่ายๆอ่ะ ซอยนั่นแหละ คุณซูโลมอนน่ะดันไปดันไปฮีโน่อ่ะดันไปเล่นฮีโน่เลยไม่ต้องสนใจโออีอ่ะ
เออโออี
เอ๊ะไม่ปิดแล้ว
ไปรถเปล่าอย่าเพิ่งไป ตายเลยทีนี้
เอาหัว
เดินหน้าไปเดินหน้าไปเดินหน้าไป พวกมาแล้ว
หาเหลี่ยมมุมดีๆอ่ะจ้า
เล็กบังอีกจะยิงช่วยแล้วเมื่อกี้นะไม่ได้
จอดเลยจอดเลย ยิงง่ายๆจอดเล้ย
เอ ย
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไฟไหม้ ไฟไหม้ตาย
เฮ้ยมันลงน้ำตับอ่ะ
มันลงน้ำไม่ดับไฟอยู่
ไม่ดับหรอกพี่เคยลงแล้ว
มันลงน้ำปะ
อย่าน้ำ
ลงน้ำ
ไม่เห็น
ตื้น
ไฟไม่ได้เว้ยน้ำ
มันดับเลย
เดี๋ยวเห็นไหม
อาถรรพ์
เฮ้ย
ดับ
วิ่งชนวิ่งชน
ตามมันตามมันตามมัน
บอกขนาดโดนยิงไฟไหม้ลงน้ำมิด